เดี๋ยวลองดูวิวรอบๆนะคะ สวยมากๆเลยใน summer ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นวิวที่เห็นจากห้องพักค่ะ ว้าว เห็นทะเลสาบแบบจุกๆไปเลยค่ะ สวยงามอลังการมาก ตรงนี้นะคะจะเป็นวิสกี้บาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ดูความสวยงามของเขาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินขึ้นเขากันนะคะ ตรงที่ที่เราอยู่เนี้ยมีเรียกว่าเอนกาดีน ซึ่งในฤดูหนาวเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นหิมะหมดเลย ฤดูร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวของต้นไม้ แล้วก็จะมีดอกไม้ของเทือกเขาแอลป์เยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปที่ทะเลสาบ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปหาชื่อก่อนนะว่าชื่ออะไรแฟนเราเป็นคนเตรียมทริป โอเคเราเริ่มเดินทางกันค่ะ อากาศตอนนี้เย็นมากประมาณแบบสิบองศา ซึ่ง มันไม่ร้อนอ่ะ มันทำให้เราเดินได้นานขึ้น แล้วก็มีความสุขกับการเดิน แล้วก็วันนี้เรามีผู้ร่วมการเดินทางด้วยนะคะ ยูมิ ยูมิ น้อง ยูมิ น้องเขินกล้องอ่ะดมอะไรอยู่อ่ะยูมิ ยูมิ เรามีผู้ร่วม โอเค งั้นเราไปกันค่ะ ไป
ก็การใช้ชีวิตที่นี่นะคะ <laughs> ก็คือจะแบบ blend ไปกับธรรมชาติ เขาก็จะมีทางเดินป่าให้แบบพาสุนัขมาเดินเล่นด้วยกันได้ นี่ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เส้นทางตรงนี้ก็คือจะ อ่า อยู่ด้านหลังทะเลสาบซังมอริสเลย ใช้เวลาเดินไปยังทะเลสาบที่ชื่อว่า Schlachtensee เนี่ยประมาณ สามสิบ นาที ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นแบบต้นไม้ดอกไม้ของในฤดูเนี้ยขึ้นกันเยอะมากเลย มีหนองมีบึงเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเลยแหละ เขาแบบธรรมชาติมาก เงียบสงบมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าซังมอริสเนี่ยเป็นเมืองของคนรวยหรือว่าเป็น Luxury City ที่คนจะมาเที่ยวกัน ซึ่งเอาจริงๆนะมันยังไงเดียมันมีโรงแรมห้าดาวที่แบบหรูหราไฮโซ แล้วก็มีกิจกรรมฤดูหนาวให้ทำ ช่วง high season ของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวจริงๆ เอาแต่เอาจริงๆนะช่วงซัมเมอร์ก็เป็นอีกฤดูหนึ่งที่สวยมาก แต่เนื่องจากกิจกรรมมันไม่ได้เยอะเท่า แล้วมันมีที่ให้ไปเยอะมากๆ คนก็เลยอาจจะมองข้ามที่นี่แล้วก็เลือกไปเที่ยวที่อื่นแทน แต่ถ้าใครเบื่อที่อื่นแล้วเนี่ย หรืออยากลองหาที่ใหม่ๆที่สงบเป็นธรรมชาติแบบสุดๆ แนะนำที่นี่ เป็นเมืองหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามแต่ในซัมเมอร์เขาอะสวยงามมากจริงๆนะ เดี๋ยววันนี้พาจะพาไปดูความสวยสงบธรรมชาติ แล้วก็ เอ่อ <laughs> โอ้ยไม่อยากจะพูดอะไรต่อแล้ว ให้ไปดูเองดีกว่าค่ะ คนก็จะมาขี่จักรยานมาใช้ชีวิตกัน
Give you me to me.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season.
ตรงนี้เราก็มาถึง Stachersee นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมีคนออกมาปิกนิกนั่งกินข้าวกันริมทะเลสาบ ตรงนี้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะสวยมากๆทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็ง พอในฤดูร้อนเนี่ยก็จะกลายเป็นทะเลสาบที่มีน้ำ คนก็จะกระโดดลงไปเล่นน้ำกัน แล้วก็จะมาปิกนิกกันริมทะเลสาบ ธรรมชาติแบบคนสวิสมากๆเลยค่ะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ไปถ่ายตรงทะเลสาบนะตีกับตากล้องอยู่ค่ะ ไปเดินกันต่อค่ะ ตรงนี้เราก็จะเดินเลาะออกจากทะเลสาบ เดินเข้าเมืองนะคะ จากจุดของทะเลสาบเข้าเมืองซังมอริสหรือว่าทะเลสาบเซนต์มอริสเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ
เราก็เดินมาตรงนี้จะเป็นทะเลสาบเซนต์มอริสนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากทะเลสาบเมื่อกี้เลยใกล้มากๆ ก็ดูตรงนั้นจะมีม้ามากินหญ้าด้วยนะ <laughs> ดีงาม พระรามแปดพระรามเก้า สวยมากวันนี้อากาศเย็นมากๆ มันก็เลยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ ถ้าอากาศร้อนก็คงจะเหนื่อยเดินไม่ไหว แต่คือถ้าอากาศเย็นแบบเนี้ยเดินได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าอากาศมีผลมากๆกับการเดินขึ้นเขา ตอนนี้ประมาณเอ่อ อ่าประมาณสิบสิบกว่าๆค่ะ องศา
Das ist ein japanisches Wort. Ich spreche es wahrscheinlich auch nicht.
แล้วเราก็มาเดินเล่นกันริมทะเลสาบนะคะ ตรงนี้เรียกว่าทะเลสาบเซนต์มอริสค่ะ ซึ่งในฤดูหนาวเนี่ยเขาจะแบบแข็งเป็น อ่าเป็นน้ำแข็งเลยนะ แล้วก็แบบมีขี่ม้าได้ แต่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นน้ำ ก็ ตรงรอบข้างเนี่ยค่ะ ก็จะมีทางเดินได้ เดี๋ยวลองดูวิวรอบๆนะคะ สวยมากๆเลยในซัมเมอร์
The seasons turn and change just like your mind.
Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls.
ค่ะ แล้วก็เรากำลังจะเดินไปที่โรงแรมนะคะ ชื่อโรงแรม Waldhaus Hotel โรงแรมเนี้ยมี location ที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งอยู่ตรงริมทะเลสาบเลย เนี่ยค่ะโรงแรมอ่ะฮะ อันนี้นะคะคือโรงแรม ลองจินตนาการนะว่าพักในโรงแรมหรือว่ากิน breakfast เนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวทางด้านนี้ ทางริมทะเลสาบนี้เลยค่ะ อือฮึ เดี๋ยวพาพาเข้าไปดูข้างในนะ วันนี้ก็จะมีคนเล่นเรือใบบ้าง แต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าอากาศเนี่ยไม่ค่อยดีขมุกขมัว ถ้าเกิดเป็นวันที่อากาศดีๆท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเต็มเลยค่ะ ซึ่งการมาโรงแรมเนี้ยสะดวกมากๆ เพราะว่าสถานีรถไฟอยู่ข้างๆนี่เองค่ะ ก็คือมาถึงที่เซนต์มอริสแล้วใช่ป่ะ ลงสถานีรถไฟแล้วก็ลากกระเป๋าเข้ามาที่โรงแรมได้เลย ก็แนะนำค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะ โอเค แล้วก็มาถึงทางเข้าโรงแรมแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ ตรงที่เป็นทะเลสาบอะคือด้านหน้า ส่วนทางเข้าอะค่ะ เดินอ้อมมาทางด้านหลัง ตามมาค่ะ
You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like
อันนี้เป็นล็อบบี้โรงแรมนะคะ ซึ่งพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับที่นั่งรอแบบนี้ ซึ่งภาพเขียนตรงผนังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าของอุชลี ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเรื่องเล่าท้องถิ่นของแถบนี้ ซึ่งทุกที่เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยภาพเขียนของอุชลีนะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เป็นเรื่อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบาร์วิสกี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ตื่นเต้นมากเลยโอ้อุชลี เราจะเข้าไปดูห้องพักกันนะคะ อันนี้เป็นห้องพักนะ เข้ามาก็จะมีเก้าอี้ที่วางใส่เสื้อผ้า อันนี้ ว้าว very beautiful ก็คือที่โรงแรมที่เนี้ยค่ะ เขาตั้งอยู่ตรงแบบริมทะเลสาบเลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นวิวที่เห็นจากห้องพักค่ะ ว้าว เห็นทะเลสาบแบบจุกๆไปเลยค่ะ สวยงามอลังการมาก ลองดูภายในห้องพักนะคะ ก็คือสวยงามน่าอยู่ สำคัญที่สุดพีคสุดคือวิว วิวอลังการมาก Have a very beautiful view, very beautiful view of the lake. Mm-hmm. Wow. Wow, you, your hotel located in a very, very good place, spot. <laughs>
Yeah, direct on the lake.
Yeah, the best, the best, the best.
Yeah, it's only hotel direct uh, on the lake.
Okay.
So you want to see the bathroom?
Yeah. Can I turn on the light?
Yes.
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำอ่าก็จะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี โอเคทุกอย่างดีงามมาก How much per night? ขึ้นมาค่ะ อันนี้เรากำลังจะไปที่ชั้นห้ากันนะคะ เมื่อกี้ที่เราไปดูเนี่ยคือชั้นลบหนึ่งก็เห็นวิวทะเลสาบแบบอลังการ ตอนนี้เราจะมาที่ชั้นสูงสุด ดูค่ะ อันนี้คือติดหลังคาเลย โอเค ฝั่งห้องนี้นะคะจะเป็นห้องใหญ่แล้วก็แต่ว่าวิวที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นอ่าวิวที่เห็นเป็นป่านะคะ ว้าว ดูความตู้ไม้สิ มีความแบบความเก่าแก่ ความไม้ ความคลาสสิกอะว้าว this เอ่อดูมีความแบบนอนใต้บ้านเก่าคลาสสิกมากๆ อันนี้จะเป็นวิวอ่า forest view นะคะ ว้าว คลาสสิกมาก so classic อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ขออนุญาตนะคะ ห้องน้ำก็จะแบบดูมีความไม้แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ของใช้นะข้างในอ่ะพวก amenity เขาก็จะเป็นเป็นแบรนด์นี้นะคะ ที่นี่จะเป็นโรงแรมสามดาวนะคะ โรงแรมสามดาว ซึ่งก็จะแบบราคาพอเข้าถึงได้ เพราะว่าโรงแรมในแถบเนี้ยจะเป็นห้าดาว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นโรงแรมที่ location ดีมาก แต่เขาอะทำไว้แค่สามดาว ซึ่งราคาเนี่ยก็เข้าถึงได้ง่ายกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่นของโรงแรมกันนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็นวิสกี้บาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ดูความสวยงามของเขาค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่มีใครครองแชมป์ยังคงเป็นวิสกี้บาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้อยู่ค่ะ จะมีแบบวิสกี้เยอะมาก เราจะลอง เดี๋ยวเราจะสั่งเครื่องดื่มกันนะคะ แล้วเราก็มาในส่วนของสปากันนะคะ แล้วเขาจะมีอ่าสปาเล็กๆนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีภาพวาดอารมณ์แบบเหมือนได้อยู่ใน
Genau.
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอ่าซาวน่านะคะ อุ้ยอุ่นมาก อุ่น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 โอเค เป็นแบบมินิมอลเล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ว่าแบบก็โอเค ฮะอุ้ยอันนี้มีอะไรอะห้องนวดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้นวดเหรอ Wow, this is beautiful, the lake. Last, I never saw it because every time we came, it become snow. And this is the restaurant we were for the steak last time. อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ข้างโรงแรมจะเป็นร้านสเต็กที่อร่อยมาก เราเคยมากินสเต็กที่ร้านนี้ค่ะ ก็แนะนำนะคะ มาพักโรงแรมนี้มาเที่ยวเซนต์มอริสก็มากินสเต็กที่ร้านนี้ต่อได้เลยค่ะ ชื่ออ่าเอ็นเกียดีน่านะคะ โอเค เราจะไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสถานีรถไฟเซนต์มอริสใครที่อ่าอ่านั่ง Glacier Express มาค่ะ ก็จะมาลงตรงนี้เองค่ะ ก็จะมาสุดที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆชาวไทยใช่ไหมก็จะชอบอ่า Glacier Express มากๆ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางสายโรแมนติกมากๆเลย โอเค ตรงนี้ก็จะ where we go next where tell me the direction
This way.
this which way
This
okay
this way, I think we can we need to find a way to go there.
อือฮึ